<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ อ่ะ สบายดีเด้อ โอ้ หยุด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  มันสิล้มทับหัวน่ะ เออ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิไข เข้าไป
สบายดี
แทนแทน ว่าแนวใด ว่าแนวใด พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ อย่าไปสับผักเลย
ผักลาย
<laughs> ออกมาอัปเดตผักให้พี่น้องเลย เออ
สบายดี
สาธุแหละ โอ้ อยากได้อยู่นี่ บ่ได้ถี่โพดบ่นี่เนาะ
ถี่อยู่ผัก
เออ แม่พี่น้องเอ้ย เอา เอา อย่าเหยียบผักเลยเฮ้ย แล่นอยู่ นี่ พี่น้อง ผักของเฮา ตำกันอยู่กับเปอร์เซ็นต์นี่ อันนี้เนี่ยนานเจ้าลิงหวานเนาะ บ่อยากถี่ปานใดแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ถี่เนาะ เพิ่นว่ามันยังอยากเขียวๆอยู่หั่นเด้ลุง
โอ้ย
และแล้วแต่อารมณ์เธอเลยค่ะกับป้าแหละ <laughs> เออ เพิ่นบอกแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นแหละ งามบ่ให้พี่น้อง พี่เลิกก็คือสิเกี่ยวหลายคนนะมื้อนี้นะ มันแดดเด้ ว่าอันนี้คือนานอันพ่ออาเซินหว่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเหลืออันที่สลิงหว่านเพิ่น โอ้ย น้ำ เอ้า <laughs> น้ำก็อาเซินหมุนไปนั่นเลย เอาไปให้น้ำแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามบ่ งามบ่ ผักหอมเฮา นี่ อันนี้บ่ถี่ปานใดเนาะ อันนี้ นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อดเอาเนาะ ได้เงินซื้อนมให้เชิญแล้วบัดนี้ หญ้าเนาะหญ้าหรือว่าเม็ดข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นผักหญ้าแล้วเลย
ฮะ
เป็นผักหญ้าแล้ว
ผักกาด
ผักกาด เป็นไง
ผักของเฮารวมๆพ่อแม่พี่น้องออกแล้วเนาะ อ่ะบ่เมื่อยบ่ ฮะ ย่างอ้อมอยู่เอ้า <laughs> ไปไปไปขึ้นได้ป่ะนี่ ยังผักงามบ่อยากขึ้นแล้วเซินนี่ ไปไปไป กลับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เฮากับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักของเฮาแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผักน้ำมันไม่มีดอกมาเลย
อันนี้คืออัน พอเซินออกมาฮดแล้วเนาะเพิ่นมาฮดตอนเช้าทุกมื้อเนาะ กะขี่รถออกมาฮดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างออกมาก็บ่ไหวเนาะมันก็ไกลเติบ
นี่เขาเห็นน้ำ
กะ ถือว่าออกยอดแล้วเนาะเพราะว่าเฮาประมาณทิศปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงที่มือที่สาวลิงออกมาถ่ายคลิปอันต่ำกันเลยเด้นะ สาวลิงออกมาถ่ายคลิป วางหลังๆนั่น หากัเป็นงอกน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวลิงกะ บ่ได้ออกมาเลยเนาะก็มาเบิ่งมื้อนี้แหละก็ออกงามแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ดีใจแน่เนาะมันออกแล้วก็
ไม่พูดใช่ไหมมันก่อน
ยันคิดว่าผักบ่ออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เขาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็จะขึ้นไปเที่ยงพ่อแม่พี่น้องไว้เพราะว่าวานนี้เฮาเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาเกี่ยวข้าวนั้น พอดีพ้นลินพ้นห้ำพ่อแม่พี่น้อง สลิงก็มากู้ตอนแรงเนาะ กู้แล้วก็เอาไว้ในเที่ยงบัดนี้สลิงสิขึ้นไปเหยียบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหยียบข้าวออกเนาะแต่พวงมันละก็จะไปตากไว้สีกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เพิ่นให้หยุดเกี่ยวมื้อนี้นะเพิ่นให้หยุดเกี่ยวแต่ว่ามื้อนี้นะแดดคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหมาะแก่การเกี่ยวข้าวเนาะ
ลิงเขาบอกแล้วนะ
มื้อนี้นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็เอาหมากบัววานนี่ มาบัวหล่นแล้วก้มเก็บเพราะว่าหญ้าน้อยๆนะปาดเลยนี่ ที่ซบนะ ปาดบ่
ได้
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสลิงจะพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเหยียบข้าวเหยียบน้ำกันอยู่เทิงพุ่นแหละเพราะว่า สายๆจะหน่อยพ่อแม่สลิงสิมาลินน้ำเนาะเฮาก็จะเมื่อบ้านเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะไปเหยียบข้าวให้มันแล้ว มันก็คือสิบ่แล้วดอกเนาะได้สำได้ก็เอาให้พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนำเด้อพ่อพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะบ่แม่นสิเบิ่งเลื่อนผ่านได้พ่อพี่น้องเอ้ยกดติดตามให้แน่ ไปเอาเชิญไป อย่าลกพัก <laughs> ไปไปไป บ่ยอมบ่ยอมไปนี่อยากหดพักคุณว่ะ
นี่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องกลุงป้าเด้อข้าวเหนียวนี่ เที่ยวแล้วว่าไม่เที่ยว เหนียว
เกี่ยวให้เดียวนี่แล้ว
เดี๋ยวเฮาเด้อข้าวเหนียวนี่
<laughs> กลายไปกลายมาพี่เลือกก็ถามเนาะเอาสบายดีดูสบายดีเด้อ
เลยพี่น้องลุงป้า
ปิดมาดีๆ เฮียพลีเว้าปิดไม้ไหมไหม เว้าบัดนี้
เลยพี่น้องนี่เข้าเลย
เอาเชิญพาพ่อแม่พี่น้องมาเห็ดหยังมื้อนี่
เฮ็ดเขาเหยียบเขา
มาเหยียบเข้า อาเชิญก็จะเหยียบบ่ ฮะ
เหยียบ
เดี๋ยวมันแทงตีนเนาะอันนี้คือเข่าที่เฮา เกี่ยววาดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไห้หนึ่งอันนี้เนาะเฮากู้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพ้นลิ้นลิ้นวาดนี่เนาะตอนแรงกะ จำเป็นต้องได้กู้เนาะ เพราะว่าถ้าปะไว้กะย่านมันเปียกคา ไห้นาเลยแต่ว่ามื้อนี้แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ลงมือหลายแล้วมื้อนี้นะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะเนาะ
เหยียบนะ
มีแต่สาวลิงที่ยุดเนาะมื้อนี้เพราะว่าจะยุดเหยียบเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจะเหยียบเข่าเฮาที่เฮา เกี่ยววาดนี่เนาะ อันนี้แหละ เขาสลิงเริ่มสุกบนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลือแต่ทั้งลุมสุดผู้ ทั้งลุมสุดนะมันเป็นอัน เข่าสูงเนาะเฮาดำนำหลังมันก็จะบ่อยากสุกปานใดพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแถวนี้นะคือสิได้เกี่ยวไหลเลี่ยเลยเนาะเพราะว่าเรื่องหมดแล้วเนาะ แม่พี่น้องเอ้ยลมเย็นดีอะไรบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานี่เนาะ เขาก็เกี่ยวเลยแถวถึงบุญวันบุญวันอยู่เนาะ เตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะเฮากะ เหยียบได้เหยียบให้มัน ได้น้อยได้หลายสำได้ก็เอาละกะ จะหน่อยพอเท่าแอกับแม่เท่าแหล่มาแหละเข้าไปลิ่นน้ำเพิ่นอยู่บ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นยังมาลิ่นน้ำลานเพิ่นเพิ่นน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องเลย อันนั้นบ่เหยียบนะฮะ มันเข้าปากเข้าคอเด้อ ได้คนเหยียบซอยแล้วพี่น้อง เอานั่งเชิญกะเข้ามานั่งในศาสตร์นี่ไหม
นั่งหาจารย์มันเด็กไปขึ้นนั่ง เท่าอันจะเกี่ยวว่านี่ลาเฮาในนั่นบ่
เออ ทำอิฐนะก็สิเอาเข่าอยู่แล้วตอนมันแดดเนาะ มันเลยบัดพ้นมาห้ำก็เอาเข่าคือเก่า
คนหา คนกะ
บัดกล้องหลังผัดแจ้งไหน
เขาจะเย็บแล้วเขาจะไปเฮงโง่เขา
ใส่เกือบแล้วเนาะ
จะเชื่อเก็บแบบเย็บนั่นบ่
ยังมาเจ็บตีน
พอจะบ่นะ
เอาลองเบิ่งแหน่ เพิ่นผู้อยู่กันก็บอกแล้วว่าใส่เกือบเด้อว่ะ เจ็บตีนเด้อเพิ่นว่า
พอทางติ๊กละเข้าอันนั้น เข้าเพื่อผู้ไปเป็นห้างระวังอ่ะฮะ อยู่หนา อยู่หนาจะเย็บอัน ทำไมอันนั้นทำหน้ากวาดเอาพ้นผู้อันนั้นนะไปอัน เพิ่นได้เป่าหนึ่งถ้าเขาจะกินข้าวมือ
ไปตากอันตากลมเอากระแห้งเนาะใช้ปลาบิกเนาะ เข่านี่นะ
นี่นะนี่เจ้าก็เอ็ดแล้วก็ไปตานี่
โอ้ยบ่ได้ทุบเข้าบ้านเลยนะ
พวกเฮา เสื้อกระเป๋าเฮาโลด
เออ เอาไทยมา
เอาเอารถไฟมาเอา
จังได้คันสิเอ็น
เนี่ยเขาเก็บเบอร์
คันสิออกมาแต่ละมื้อแล้วมาตาวันนี้ มีหยัง เอ้ยอยากอันนั้นมันแก้บาด
เบอร์แก้แล้วแก้แล้วแน่
เขาพูดโง่ได้ใช่อย่ามาเกี่ยวข้ามที่เจ้าบ้านนั่นน่ะกะเมื่อปีนี่ก็ว่า เอาเพิ่งมาให้โง่เขากินดีกว่าหรอวะ
เกี่ยวจังมา
เลือดอ่อนแล้วค่อยแก้
แก้มันเฮ็ดหยัง
ไปเก็บละ
กับพวกมันอันมีชุกมันก็มีแล้วนี่
นี่เพิ่นจังว่าหยุดก่อนยังเยอะอันนั้นมันเห็นไหม
นี่ว่านั่นก็เนาะ
มันมีชุกคัก
ถ้าว่าเข้าซ้ำนี่แล้วคันเฮาอันปั่นน่ะพอดีอันเป็นมิด
เฮาผัด เอาไว้โดนเนาะถ้าหมูมันหั่นเด้
เป็นอันเป็นมิดแต่แท้ได้เข้านั่นนี่นะ
เพราะว่าเอาไว้โดนผัดยามันเป็นหมูเป็นหยัง มันชุ่มเนาะ
ตาแล้วตาอันฮะอันพรให้มันแห้งแล้ว มีตาพรให้มันแห้งมันก็ได้
เอาเวลาอันเข้าเหียในไห่ในนาเนาะเห็นอยู่บางเทื่อก็โอ๊ยปลาให้นกฮิวกินได้
เออ เห่ากับเฮ้ยหนุ
มันบ่แม่นว่าบ่อยากเก็บ เออเก็บเบิด
เมีย เก็บกับนกนูนะกินน้ำ
เก็บ เก็บเบิดหลายนกหนูสิกินได้ไสคือแนวนี้ได้หาได้ <laughs> คันเห็นพวงหนึ่งสองพวงถ้าหลายโพดก็เก็บเอา
นกนูก็กินนะเฮ้ย
ยามแรงเนาะเขาก็จะสิกินหยังหาเก็บกินข้าวของเหียนี่แหละ
จะข้าวจะกินเพื่อข้าวกะข้าวกะใช้กินน้ำเห่านี่นะ เขามีพระเจ้าว่าคันเห่ากับไปกะเห่ากะเฮ้อเข้า ปั่นเฮ้อเข้าเข้านะ มันปั่นกันไม่ได้
เบอร์เซิน เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะปิดคลิปเนาะได้อันที่หลายๆก่อนเพื่อนพี่น้องจังที่ให้เบิ่งเนาะ จนสลิงหยาบพู้นแหละ
ดึง
ฮะ
ขึ้นถึง
ขึ้นแล้วแล้วจับดีๆเด้อ
ขึ้นโรด
เดี๋ยวอันสลิงจะเหยียบต่อเนาะ ไม่เท่า
แม่เท่าเย็บข้าว
ไม่เท่าเย็บเข้า มันไปปักตีนบ่
บ่ แต่ผมว่าแต่มันปักกิ่งค่ะ
เอาอยากถือเกือบอ่อนออกมากระยานมันปักเกือบอ่อนนะซอด <laughs> เอาเกือบแข้งออกมา
ดึง มันตกใหญ่อยู่มาถึงมัน
มืดมืด
เอาได้
ได้ขึ้นไปเอา
เปิดเลย
ถ้าคิดเต็มที่เนี่ยแม่เท่ากับทางอัน
ตัวนี้สูงกว่าเลยนะ
ซุ่มกันให้มันอัน มันอบแล้วก็มันอ้อไว้ มันอบเด้ เขาจะไปเย็บห้าวอย่างนี้พอแห้ง หาผู้มารีบมันก็ไม่ได้
แม่พี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว ไม่เท่าก็อยู่น้ำจนเพลนไม่เท่ากันนะ
ไปเพลงจนบ้า
จนบ่ายเลย นี่ข้าวของเราเนาะ
ได้เงินแล้วก็ไปหัวเห
อาเซินก็เมื่อแหละพอเท่ามาดัดเอาอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอากระแลมมาล่อข้างใน นี่เนาะ ข้าวอัน นี่เม็ดมันยังเขียวอยู่หน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ลูกของมันเนาะ เฮาก็เลยจะหยุดก่อน ถ้าเป็นมื้ออื่นมื้อฮือเฮาจั่งจะเกี่ยวต่อเนาะ อันนี้เฮาจะไปตากแดดแล้วก็จะสีกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิกินข้าวใหม่ นี่หลายเติบ
ข้าวใหม่ปลาใหม่
นี่ยังหลายเติบเนาะ ได้อยู่ดอกสอบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้แล้ว สอบได้ ได้ ข้าวนี่ติด 2 ปีแล้ว
เนี่ย
เขาเอาลอยกับข้าวอันนี้ 2 ปี นี่ 2 ปี 3 ปี
ว้าย โดนกว่านั้น
เอากัน เอาเป็นทหาร
ไม่อยากเข้านะ ไม่อยากเข้านะ
บ่
ก็ได้บ่ายแล้วก็ยังไม่อยากเข้าอยู่ กินหมากแล้วอิ่มบ่ <laughs> กินหมากแล้วอิ่มเข้า
กินหมากอิ่มเข้า กินเข้า
จนบ่ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังบ่อยากเข้าพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงงัวแล้วก็มาเหยียบ เพิ่นว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยสาวหลิงนี่แล้ว สาวหลิงพัดบ่ได้เกี่ยวเนาะ เลยมาเหยียบข้าวซอยอีก จนเป็นบ่ายแล้วเนาะ ยังบ่อยากเข้าอยู่คนนี้ เลือกตัวที่เฮาอันเหยียบบ่เบิดเลยพี่น้อง
เขาจะเริ่มมาปีนี้ชีวิตแต่เขาอันยังไม่สุกจะเลย
นี่สิเหรอ
ถ้าเริ่มมาถาม เพราะว่า มันหลงเสียหมดนะ
จะเข่ายังของเรานะ
ทางหนังแวนเลย หนาเขาเจ้าอันอ้ำเลย
ซ่าซ่าเนาะเราปีนี้เนาะ
ตารางเกลียวอันปันเลย เสื้อเขาอันนี้เสื้อข้าเจ้า
อันนี้หาเจ้าบ่
ข้าเจ้าและหนาตัวผู้เคยบ้าน
เออ
เอ็ดไล่ก็ไม่ปลื้มว่าเขานะเอ็ดไล่จะว่าไม่ปลื้ม เนี่ยมด หายมดหายมดมันนี่ก็ เอาไปผ้าเว้นผ้าเว้นจักมดยำเรื่องเงิน ฝากเงินทุกทีคนอย่าเอาเงินชด
พักไว้อีก
ฝากไปอีก
หัวพึ่งหัวพองมาเลย
จักมดยำเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิง บ้านพีนหน่อยเนาะ ไปแล้วปะนี้ เหยียบเข่ากับบัวแล้วซ้ำเนาะ หิวเข่าแล้ว
มีข้าวอยู่มือแล้ว
จะหน่อยก็จิมากินข้าวถือมาอยู่เนาะ สิเมื่อเอาน้ำแล้วก็เมื่อซื้อบัตรเติมเงินเพราะว่าบัตรเฮาเบิดแหละ